นโยบายเพลง ลิขสิทธิ์ของ Facebook นะครับสามอย่างที่ทุกท่านต้องรู้วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตล่าสุดให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับหลายๆท่านนะครับตอนนี้ก็ยังใช้ในเรื่องของเสียงเพลงของ Facebook อยู่ยกตัวอย่างเช่นเพลงติดกระแส นะครับเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงที่แบ่งจ่ายรายได้และเพลงที่ไม่สามารถสร้างรายได้นะครับซึ่งในสามส่วนนี้นะครับมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองนะครับซึ่งมันประกาศใช้และบอกรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายในข้อนี้นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมาเราก็ได้กดเข้าไปยอมรับในเรื่องของนโยบายต่างๆของ Facebook เรียบร้อยแล้วท่านจะทราบหรือไม่ทราบอันนี้ก็คือมันเป็นนโยบายที่เขามีผลบังคับใช้แล้วนะครับซึ่งในสามส่วนนี้นะครับผมจะแสดงให้ทุกท่านได้เห็นนะมันหมายความว่าอย่างไรนะครับคือตอนนี้นะครับ เพลงทุกเพลงเนี่ยมันจะมีรายการที่อยู่ใต้ ชื่อเพลงนั้นๆว่ามัน หมายถึงอะไรนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นั่นก็คือหมายความว่าเพลงเหล่านั้นไม่ได้นะครับเรียกร้องในเรื่องของรายได้เรื่องของค่าลิขสิทธิ์เป็นเพลงที่เขาบริจาคเป็นเพลงที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนนะครับทุกคนสามารถใช้ได้อันนี้คือเจ้าของเพลงหรือเจ้าของซาวด์ดนตรีเขาผลิตขึ้นมานะครับแต่ในอนาคตไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้มันบอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับในอนาคตอาจจะคิดว่านะครับพอเพลงตัวเองดังซาวตัวเองดังแล้วก็คืออยากจะมีรายได้แล้วไปจดลิขสิทธิ์ครั้ง ภายหลังอันนี้เราก็ไม่มั่นใจอันนี้คือเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เนาะสองนะครับเพลงที่มีส่วนแบ่งรายได้หมายความว่าอย่างไรนั่นก็คือนะครับตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นการแบ่งจ่ายรายได้ให้เจ้าของค่ายเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเราก็ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองท่านจะเห็นนะครับท่านจะเห็นว่าแต่ละรายการมันคืออะไร ตัวที่สามตัวที่สามนะครับคือเพลงที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ นี่คือตัวล่าสุดนะครับนี่คือตัวล่าสุดที่ผมเจอมานะไม่ทราบว่าท่านใดที่เจอข้อความแบบนี้นะครับตรงคำว่าเพิ่มเพลงนะครับ ตรงนี้ก็คือหมายความว่านะครับถ้าท่านใส่เสียงเพลงเข้าไปในคลิปของท่านในวิดีโอของท่านนะครับวิดีโอหรือคลิปของท่านก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับเพราะว่านะครับมันระบุไว้ชัดเจนคือไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับทีนี้นะครับทั้งสามส่วนนี้ท่านก็เลือกเอาเองนะครับว่าหนึ่งเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ท่านจะใช้หรือไม่ใช้ในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะมีลิขสิทธิ์ไหมสองนะครับเพลงที่แบ่งจ่ายรายได้แน่นอนเลยครับอันนี้คือระบุชัดเจนคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้เจ้าของเพลงและก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราคือได้เนาะตัวที่สามก็คือในส่วนของ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ถ้าเราเอาเนื้อหาหรือเพลงเหล่านั้นนะครับเข้าไปประกอบในคลิปของเรานะครับ รายได้มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆท่านเจอมาแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมแต่ก่อนมันสามารถสร้างรายได้ได้ แต่ตอนนี้เพลงเหล่านี้นะครับดนตรีที่เอาไปใส่เนี่ยมันบอกว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วรายได้ของเราก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์มันเกิดจากสาเหตุนี้นี่เองนะครับ ซึ่งในสามส่วนนี้ท่านจะต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไรท่านจะได้หาสาเหตุเจอว่าเอ๊ะคลิปของเราเนี่ยมันเป็นอะไรมันไม่ปังมันมีปัญหาทำไมรายได้ลดโน่นนี่นั่นนะครับ ไม่ใช่แต่ไปดูตัวเลขของตัวเองนะครับในช่องของการสร้างรายได้ในแต่ละวันว่าเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปสิบเหรียญแล้วทำไมมันลดมาเหลืออยู่ที่เจ็ดเหรียญแปดเหรียญอย่างนี้นะครับฉะนั้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ในเรื่องของทำให้รายได้ของเรามันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับมันไม่เสถียรนะครับจนกว่ามันจะประมวลผลชัดเจนว่าเนี่ยคุณมีรายได้นะครับเข้าเกณฑ์ในแต่ละคลิปนะคือเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นนะครับท่านก็พึงระวังในส่วนของเพลงลิขสิทธิ์สามข้อนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับแต่ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับให้ท่านไปสร้าง sound ดนตรีเอฟเฟกต์นะครับของตัวเองจะดีกว่านะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าท่านอยากจะใช้เสียงกลองนะครับประกอบในคลิปของตัวเองท่านก็เอาไปเอาตอนเขาแสดงสดนะครับตอนเขาแสดงสดท่านก็ไปบันทึกนะครับวิดีโอไว้แล้วก็มาแยกเสียงตัดต่อใหม่อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือจะเป็นเสียงน้ำตกนะครับเสียงฟ้าร้อง เสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติท่านก็บันทึกเอานะครับแล้วก็มาแยกเสียงแล้วก็มาใส่ในการตัดต่อคลิปหรือในต่อต่อคลิปของท่านนะครับหรือจะเป็นเสียงการไอการจามการหัวเราะท่านสามารถทำได้เองนะครับเสียงหัวเราะนะครับก็บันทึกเอาท่านอยากหัวเราะแบบไหนท่านก็สามารถบันทึกเอาเสียงหัวเราะของตัวเองนี่แหละครับของลูกของหลานนะครับของใครก็แล้วแต่ที่เราคิดว่านะครับมันมันฟังแล้วมันตลกอย่างเงี้ยนะครับเราไม่บันทึกเองก็ได้เอาเสียงของคนอื่นแต่ไม่ใช่ว่าไปก๊อปปี้เอาอยู่ในระบบนะครับของ Facebook ที่เขาให้มานะครับหรือไปบันทึกในส่วนของอื่นๆที่มันอยู่ใน แพลตฟอร์มอื่นแล้วมาลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดลักษณะประมาณนี้ก็บันทึกเองทำเองเสียงใครก็ได้นะครับที่เราคิดว่า เราพอใจเนาะและก็สามารถที่จะ เข้ามาประกอบในคลิปของเราได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับท่านจะได้เข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงต้องคอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะมันมาถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอีกเดือนสองเดือนอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับต้องต้องอัปเดตกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกท่านนะครับทุกท่านจะได้เข้าใจในเรื่องของระบบลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับสามประการที่ผมได้แจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย